สวัสดีครับ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ เราเก็บเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง มุ่งหน้าจะไปที่อำเภอปายกันครับ เรามาอำเภอปายครั้งแรกก็มาเช็คอินที่นี่ก่อนเลยครับ โรงพยาบาลปาย น้องมีอาการแพ้มีผื่นขึ้นที่ตัวครับ เราออกจากโรงพยาบาลก็มากางเต็นท์ที่จุดชมทะเลหมอกหยุนไหลเลยนะครับ เราขับผ่านหมู่บ้านสันติชน หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านคนจีนทั้งหมู่บ้านครับ ขับผ่านหมู่บ้านสันติชนได้สักกิโลกว่าเราก็มาถึงที่หมายแล้วครับ หาที่กางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศด้านบนกันนะครับ บริเวณที่นี่กว้างขวางมาก มีลานกางเต็นท์ให้เราเลือกมากมายหลายที่ ค่าบริการคนละหนึ่งร้อยบาทครับ เราเลือกที่จะกางเต็นท์ที่จุดนี้ เพราะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า และมุมนี้ก็จะเห็นอำเภอปายทั้งอำเภอสวยงามมากครับ กางเต็นท์เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนกันนะครับ ด้านบนนี้มีร้านขายของทั้งอาหารและเครื่องดื่ม มีร้านค้าขายของฝากให้เราเลือกซื้อกลับบ้านได้เลยครับ เราขึ้นมาแล้วก็ได้เจอกับต้นไม้ชนิดหนึ่ง ที่ได้ชื่อว่าต้นไม้แห่งความรัก ใครมาที่นี่ก็ต้องอธิษฐานเกี่ยวกับความรักที่นี่เลยครับ
น้ำแข็งแค่นี้แต่ทักมาเลย โอ้ พัดจุดซี่มาของผมมอนี่เหรอ ของผมไม่รู้อยู่ตรงไหน อ๋อนี่ของผม
คำว่าหยุนไหลเป็นภาษาจีน หมายถึงแหล่งที่เมฆไหลมารวมกัน เปรียบเสมือนคนจีนยูนานที่อพยพมาจากเมืองจีน ย้ายถิ่นฐานมารวมตัวกันที่นี่นั่นเองครับ เราเดินออกมาที่ลานจอดรถเพื่อจะไปถนนคนเดิน เจอต้นอะโวคาโดมีลูกเต็มหมดเลยนะครับ มาถึงแล้วครับถนนคนเดิน ที่นี่มีของขายทั้งอาหารและเครื่องดื่มของฝากมากมาย ใครมาที่นี่แล้วอย่าลืมแวะถนนคนเดินกันนะครับ เดินมาได้สักพักก็ต้องหยุดที่ร้านนี้นะครับ ดูพี่เขาแต่งตัวเท่มากเลยครับเดินไปก็ได้เจอกับของที่เราไม่เคยเห็นที่บ้านเรานะครับ ข้าวปุกงาดำ ลองสักหน่อยครับมาที่นี่ถูกใจเด็กคนนี้มากเลยนะครับ เห็นอะไรซื้อไปหมด
พันอ๋อเออเกือบสามหมื่นแล้วนะได้ เออดีเลย
ที่นี่มีทั้งร้านอาหารและก็บาร์ขายเครื่องดื่มมากมายเลยนะครับที่นี่มีอาหารให้เราเลือกหลายรูปแบบ มีทั้งแบบเรียบง่าย แบบรถเข็น และร้านอาหารกึ่งเครื่องดื่ม พร้อมเล่นดนตรีสด ก็มีให้เลือกด้วยนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็คล้ายกับถนนคนเดินที่หาดเฉวงเกาะสมุยเลยนะครับ มีทั้งร้านอาหาร และก็บาร์ขายเครื่องดื่ม ที่นี่จะเต็มไปด้วยฝรั่งเป็นส่วนมากนะครับ คนไทยจะน้อยมากๆเลยครับ เราใช้เวลาที่นี่ประมาณสองชั่วโมง ซื้อทั้งของกินและของฝากกลับไปที่เต็นท์ มาแล้วก็ต้องแวะที่ถนนคนเดินที่นี่นะครับ บรรยากาศไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอนเลยนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตื่นมาเช้านี้เราเดินมาดูบรรยากาศยามเช้ากันนะครับ ที่นี่อากาศไม่หนาวมาก มาลุ้นกันว่าจะเจอทะเลหมอกสวยๆไหมครับ บรรยากาศที่นี่ถือว่าดีมาก ไม่หนาวมาก สภาพแวดล้อมก็สวยงาม เราทำอาหารนั่งดูบรรยากาศไป ถือว่ามีความสุขมากเลยครับ ประทับใจมากเลยครับที่นี่ เรานั่งกินไป ดื่มไป พร้อมกับดูบรรยากาศไปด้วย ช่างมีความสุขเหลือเกินครับ พอพระอาทิตย์เริ่มขึ้น หมอกที่นี่ก็เริ่มหนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ ชมบรรยากาศด้านล่างที่เรากางเต็นท์ ถือว่าสวยงามแล้ว จะพาไปชมบรรยากาศด้านบนที่มีนักท่องเที่ยวมาชมกันเยอะๆ จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ด้านบนนี้มีบริการอาหารเช้าและเครื่องดื่มให้แก่นักท่องเที่ยว ให้ได้นั่งดื่มกินและชมบรรยากาศสวยๆไปพร้อมๆกัน ที่นี่มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมบรรยากาศตอนเช้าจำนวนมากครับ ถัดจากจุดชมวิวหยุนไหลลงมา จะมีคาเฟ่สวยๆที่นี่แนะนำให้มาเที่ยวด้วยนะครับ ที่นี่มีบริการอาหารและเครื่องดื่ม มีจุดถ่ายรูปสวยๆ แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่ด้วยเลยครับที่นี่มีค่าเข้าชมคนละ ห้าสิบ บาท มีบริการให้เช่าชุดจีนสวยๆมาถ่ายรูปด้วยครับ พร้อมกับลงเล่นน้ำในสระได้ด้วยวันนี้เราออกจากจุดชมทะเลหมอกจุนไหลอำเภอปาย เพื่อจะไปต่อกันที่อำเภอปางมะผ้า เราจะไปกางเต็นท์กันที่จุดชมทะเลหมอกกิกอคออำเภอปางมะผ้าต่อเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านสันติชน เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของอำเภอปาย เราจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆของที่นี่ว่าจะสวยงามแค่ไหนที่นี่เป็นหมู่บ้านชาวจีนทั้งหมู่บ้าน จะขายของฝากส่วนมากมาจากประเทศจีน มีบริการให้เช่าชุดถ่ายรูปสวยๆที่นี่ด้วยนะครับ อี พี ที่ห้าก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ติดตาม อี พี ที่หกต่อเลยนะครับ เราจะไปกันที่จุดชมทะเลหมอกกิกอคอ อำเภอปางมะผ้า เราผ่านที่ท่องเที่ยวที่ไหนก็จะแวะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีก ติดตามกันต่อเลยนะครับ กิกอคอ ชื่อนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังครับ ขอบคุณครับ